สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมพบกับบ่าวนอนนา ชาแนล นะครับเนาะมื้อนี้เราก็อยู่ออฟฟิศคือเก่าเป็นมื้อวันที่สิบนะครับเนาะทีมงานก็ออกไปอ่าทำการแสดงอยู่ร้อยเอ็ดนะครับเนาะก็เตรียมตัวกันสิออกกันไปกันแล้วแล้วล่ะแล้วก็บ่าวนอนนากับช่างน้อยก็ภารกิจเดิมครับผมพี่น้องก็คืออ่าเคลียร์พื้นที่อ่ารองรับงานเนาะครับเนาะวันที่สิบสองนี่ก็ใกล้ฮอดมื้อฮอดเว็นแล้วครับผมพี่น้องผู้ใดที่อ่าได้จองโต๊ะได้นี่แล้วก็ไว้เจอกันเด้อครับผมมื้องานครับวันที่สิบสองครับจวดๆหน้าฮ้านนำกันครับพี่น้องเอาจังไดก็อัปเดตคือเก่าครับอัปเดตบรรยากาศการเฮ็ดงานแล้วก็มื้อนี้มีหยังเฮ็ดแหน่เหลือหยังแหน่ต่างๆนานาครับผมพี่น้องก็สิถ่ายเบิ่งอ่าสุผู้สุคนนะครับว่าเฮ็ดหยังแหน่เนาะกับช่างน้อยก็จังไดขอบคุณหลายๆครับก็ปรับระดับดินไถดินออกมานี่นะครับเนาะอันนี้ก็วางโครงเหล็กพี่น้องวางโครงเหล็กอ่าเฮ็ดบล็อกทีมงานก็เร่งมือกันสุดฤทธิ์ครับมื้อนี้เพราะว่าบอสว่ากลับมาจากอันนี้ก็ต้องแล้วเนาะเพิ่นว่าเพราะว่ามื้ออื่นมันก็ต้องเคลียร์หยังหลายอย่างครับเอ่อสิพยายามให้มันเน้นแล้วเอ่อมื้อนี้แหละครับปูนก็ปูนก็แบบอย่างดีแล้วครับแห้งไวสั่งเพิ่นก็เร่งมือกันเต็มที่ครับแล้วก็ขอบคุณนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวก็สิเพิ่นก็สิต่อทอใหม่นำนะครับเนาะขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับผมที่เขามาให้กำลังใจแล้วก็มาเบิ่งมาแยงมาให้กำลังใจช่างน้อยกับบ่าวนอนนาเนาะครับเนาะก็จังไดก็อ่าช่วงที่ลงคลิปไปบ่าวนอนนากับช่างน้อยก็ก็เข้าไปเบิ่งติดตามให้ทั้งสองช่องเด้อครับผมเพราะว่าก็ตั้งใจเป็นเหี่ยวเป็นแห้งให้บอสแล้วก็ตั้งใจเฮ็ดอ่าด้วยความเต็มใจเนาะพี่น้องเนาะเอ่อเฮาก็เฮ็ดอ่าสมกับที่เพิ่นไว้ใจแล้วก็ฮักเฮาเนาะเฮาก็เต็มที่กับอ่าสิ่งที่เราอ่าอยากได้เฮาก็จัดให้เพิ่นเต็มที่เนาะครับเนาะให้สิบเฮ็ดร้อยครับพี่น้องก็คือว่าครับมันต้องเอาใจแลกใจนะครับมันต้องอ่าศีลเสมอกันจั่งอยู่นำกันได้เนาะครับเนาะแล้วก็กราบขอบพระคุณอีหลีครับที่อ่า เอฟ ซี เนาะบ่ถิ่มบ่ปาก็เบิ่งแยงกันแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจมาคอมเมนต์ต่างๆนานานะครับโอ้ดีใจครับครับพอ เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งมาแยงมาให้กำลังใจดีใจอีหลีครับจั่งใดก็ก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดครับผมสมกับ เอฟ ซี เพิ่นญ้องสมกับบอสเพิ่นไว้วางใจล่ะครับผมขอบคุณหลายๆครับจั่งใดก็สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เป็นงานมื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็เอาทอมาเลี้ยงไว้แล้วมื้อนี้ก็สิ อืม มื้อนี้ก็สิตัดหญ้านะครับตัดหญ้าหม้องนี้ก็นี่แหละครับเบิ่งไว้ก่อน ตัดหญ้าแล้วก็สิวางท่อแต่ละตำแหน่งตำแหน่งแล้วก็สิเอาไอ้ อ่าต้นดอกไม้มาลงนี่เนาะครับเนาะ นี่ครับให้มันเป็นแถวเป็นเนี่ย เป็นคู่เป็นคู่จังซี่พี่น้องแล้วก็ นี่เป็นแถวเรียงเรียงกันนี่แล้วก็ สิไอ้ เลี้ยวมาจากพุ่นก็สิเห็นเป็นอันนี้เนาะเห็นเห็นเป็น ต้นดอกไม้เหลืองอารามทางฝั่งพี่นะครับเนาะ บรรยากาศหลังออฟฟิศครับผม เป็นไงพี่น้อง ตัดแล้วแปลกหูแปลกตาป่ะครับโล่งป่ะครับเนี่ย อันนี้ก็ตัดแล้วเนาะครับเนาะ เมื่อกี้ก็ไปถ่ายตอนมาท่านได้ตัดมาให้เบิ่ง เนี่ยพี่น้อง ก็เปลี่ยนบ่าวนาก็ทอมาเลี้ยงนะครับ ทอมาเลี้ยงแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวต้นไม้ไปปลูกนะครับที่ถอนออกมาจากข้างๆแล้วก็เฮาแช่น้ำไว้บ่าวนนาแช่น้ำไว้นี่นะพี่น้องนี่ แช่น้ำไว้นี่ก็ยังซื่นอยู่ครับผมบ่ตายดอก เดี๋ยวก็สิไปลงพุ่นครับลงพุ่นเพื่อที่ว่าอ่าเดี๋ยวสิให้เป็นดอกฟังพุ่นเนาะเวลาเฮาเลี้ยวไปมองไปมันก็สิเป็น แบบ เหลืองอร่ามฟังพุ่นเนาะเป็นวิวทิวทัศน์ในการถ่ายรูปนำเนาะครับเนาะด้านหน้านี่มันตัดลงมาบ่ได้ครับมันคือน้ำอะเด้ครับขอบสาได้เด้ครับ อ้าวนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งด้านหน้าต่อเนาะครับเนาะ วางโครงเหล็กกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวก็สิ อ่าวางแล้วเดี๋ยวเทปูนเนาะครับเนาะน่าจะแล้วทันอยู่หรอกครับ ตอนนี้ก็เร่งมือกันสุขุสุขคนครับพี่น้องอยาก อยากให้มันแล้วมือเดียวเนาะครับเนาะ นี่ตอนนี้ก็ สิเตรียมเทแล้วเทคาน อันนี้ก็ด้านนี้ก็ใส่โครงเหล็กคือกันครับสองทางเลย ก็ก็สิเพิ่มก็สิได้ยึดกำแพงนำพี่น้อง ช่างตัดเหล็ก รถปูนก็มาแล้วเนาะพี่น้องรถปูนมาถ่ายแล้วครับ รถปูนมาถ่ายแล้วเดี๋ยวก็สิ วางโครงเทแล้วบัด นะครับ บรรยากาศตอนนี้เดี๋ยวก็มาตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วครับพี่น้องกำลัง ทีมงานก็กำลังสิไป เรียนงานนำกันครับ มาแล้วครับรถปูนมาแล้ว ก็ เดี๋ยวละครับฟังหนึ่งครับบานนี้ก็สิ เริ่มลงปูนแล้วนะครับบานนี้ ทำถนนแบบเร่งด่วนนะครับ ซอยเบิงกับ ช่างน้อยกับบ่าวนอนนาครับผมพี่น้อง ซอย เอ่อไอ้นี่ ซอยเป็นหูเป็นตาซอยเฮ็ดงานอยู่บ้านแทนบอส อันนี้ก็ได้ดินเทมาหลายเติบครับพี่น้อง เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ถนนใหม่เรา สวย สวยงาม สวยงาม กว้างครับบ้านนี้ น่าจะแล้วอยู่หรอกครับพี่น้องคิดว่า เมื่อวานน่าจะแล้วเนาะเนาะ แมคโครก็ได้ดีดต่อออกไปอีกจักหน่อยครับพี่น้อง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง บ้านนี้ก็เรือมองนี่นะ บ้านนี้เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งไอ้ รถไถเนาะครับรถไถเพิ่นมานี่แล้ว เพิ่นมาไอ้ ปรับที่แล้วเดี๋ยวไปเบิ่งหม่องจอดรถ ตอนนี้ก็ปรับที่ปรับทางอยู่เนาะครับเนาะรถตอนนี้ใส่รถสองคันครับพี่น้อง ใส่รถเอ่อ รถเกียรสองคัน ปรับที่หม่องจอดรถหม่อง เอ่อ แล่นเข้าแล่นออกนะพี่น้อง เอาซ้ำนี่บ่ เอาแล้วเหรอบ่ หึ เอาซ้ำนี่บ่ รถไถก็ยังไป หรือเพิ่นไปไถหม้องใดก่อนพี่น้อง หึ เอา รถไถก็เสีย เราไปไส หรือว่าไปดันด้านหน้าก่อน ไปดัน น่าจะไปดันรถไถก่อนบ่ ดันมองไอ้รถไถนะพี่น้อง มองไอ้รถแมคโครเพิ่นตักดินออกมานะครับ นี่ครับทางเขาก็ เอฟ ซี มาเพิ่นก็สิได้จอดรถไว้ก็หลายคันเติบอยู่พี่น้องนี่ นั่นนี่ จอดรถได้หลายคันเติบอยู่ เนี่ยก็เขาดันจอดนี่แน่จอดนั่นแน่แล้วก็ข้างในก็เข้าไปได้อีกครับแล้วก็บริเวณนี่ก็โอ้ได้หลายคันเติบอยู่ครับ หันปรับที่ปรับอันนี้ดีๆเพราะตอนนี้มัน ฝนมันสะมันเสาะนะครับเนาะมันก็ มาล้างหางหิง มันบ่สมบูรณ์รูปแบบ เนี่ยก็ไปย้ายไฟใส่สังหน่อยครับ มาเนี่ย เนี่ยครับกำลังดำเนินการตอนนี้อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ ทีม บ่าวนอนนากับสังหน่อยนะครับเนาะ หวังว่าจะทันนะครับเนาะ ได้แล้วครับพี่น้อง จนมาฮอดปีแล้วเดี๋ยวก็ลาดข้างในต่อนะครับเนาะตอนนี้เพิ่นก็ปรับระดับปรับอันนี้อยู่ มานี่ก็เดี๋ยวจะเอาไม้ครับ เอาไม้ไป ขึ้นห่านเนาะครับเนาะขึ้น ขึ้นยกสายไฟ นี่ก็สิน่าจะได้อยู่นี่นะครับ กำลังเฮ็ดเนาะ โอ้ตอนนี้ก็ ถือว่าแปลนเติบอยู่พี่น้อง ตอนนี้ถือว่าแปลนเติบอยู่นะครับ ปรับที่มองนี้เนาะครับเนาะตอนตะกี้ก็เป็นขยะ มองทางขยะมองหยังบักหลวงบักหลาย แล้วก็ของแน่เนาะครับเนาะเขาก็เก็บเป็นระเบียบแล้วก็ปรับพื้นที่เพื่อที่ว่า มองนี้ก็สิเป็นมองกลางเต็นท์แล้วก็มองกินข้าวกินน้ำของ อ่าทีมงานทีมงานนำเนาะครับ ของทีมงาน อ่า นักร้องหางเครื่องอันนี้ก็ปรับนี่ ปรับ มองนี้สิลงเต็นท์จักสองเต็นท์นะครับเนาะ บอดแพ้ว่าลงเต็นท์จักสองเต็นท์ มันเต็นท์จักสองเต็นท์แล้วก็ เอ่อด้านหน้าสิสามเต็นท์เนาะครับเนาะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็ ลงแผ่นลงหยังเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ ทาง รถปูนก็กำลังมาเทนะครับเนาะช่วงสุดท้ายแล้ว ช่วงช่วงท้ายแล้วช่วงเอ่ออาทิตย์ถมใหม่นะครับเนาะ ก็สิเฮ็ดมาช่วงถึงฮอดช่วงนี้ เอ่อ ด้านหน้าด้านหน้าก็เรียบร้อยแล้วครับด้านหน้าเรียบร้อยแล้วเกียร์เรียบร้อยแล้ว ก็เหลือด้านด้านนี้ครับด้าน ด้านหลังเต็นท์เขาก็เสียมาลงนี่แหละครับผม เสียงเสียมาลงนี่ สำหรับทอนี่ เอ่อเขาก็ นี่พี่น้อง เขา ถมมาได้หลายเติบดินจากที่เขาเอา เอา เอาจากข้างๆเนาะครับเนาะที่เขาฝังหลักฝังหยังนี่ก็ นะพี่น้อง นี่ก็เป็นขั้นสุดท้ายแล้วน่าจะขั้นสุดท้ายน่าจะได้นะครับเนาะ นี่แหละน่าจะลงได้ เขาก็มาลงนี่พี่น้อง ขั้นสุดท้ายแล้ว กลางสิบเทนี่ครับมองนี้ก็สุดนะครับเนาะสุดสุดเสาพอดี สุดเสาพอดี ทางใดเดี๋ยวก็ไปเบิ่งอันต่อนะครับเนาะ เบิ่ง เดี๋ยวไป เออเฮ็ดใส่ของเหล็กของหยัง เหล็กเส้นแบบหนานะพี่น้อง คันสุดท้ายแล้ว ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะเบิดเหี่ยวเบิดแฮงแล้ว ก็เนี่ยครับก็ประมาณนี้แหละครับก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะครับเนาะไปฮอดไสแล้วแล้วก็ เข้ามาเบิ่งอาณาจักรแสงทองฟินแลนด์มาให้กำลังใจทีมงานแล้วก็ มาอ่า อ่ารับชมให้ไอ้เป็นกำลังใจให้บ่าวนอนนา ชาแนล เนาะครับเนาะแล้วก็ ช่างน้อยพาเพลินแล้วก็สุผู้สุคนนะครับผมจั่งใดก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปคลิปนี้อยู่ดีมีแรงสำบายดีสุผู้สุคนร่ำรวยเด้อครับผม ขอบคุณครับ